สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ช่องของครูอุ้มครับ พาพี่พาน้องมาสำรวจบ่อปูครับพี่น้อง พอดีว่าสำรวจเบิ่งว่าจะได้ถ่ายน้ำบ่นะครับ โอ้บรรยากาศรอบๆครับนี่ อ่าลองดูสินะครับ โอ้ตัวอย่างใหญ่เลยครับนั่นนะ ตัวอย่างใหญ่เลยครับ นี่ครับหึเอ๊ะ ปูตายไหมนี่ หึเอ้าไม่ใช่ปูตายครับ อ๋อ ปูลอกคราบครับนี่ปูลอกคราบเนี่ยเดี๋ยว ครูอุ้มต้องหา ตัวที่มันลอกคราบก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหน ดูนี่หน่อยสิ ฮึบ มีไหม ไม่ครับแข็งแรงอยู่ เดี๋ยวเราขอดูในกระบอกไม้ไผ่ก่อนนะครับอึ๊บ เห็นไหมครับ มีอยู่ครับตัวหนึ่งเดี๋ยวขอจับดูก่อนว่ามันนิ่มไหม เอ้ย ตัวเขานิ่มครับแสดงว่า น่าจะเป็นตัวเดียวกันกับที่ลอกคราบตรงนี้นะครับ สงสัยครูอุ้มต้องแยกออกครับเดี๋ยวเขาจะถูกเพื่อน ทำร้ายครับนี่ พอเราเจอปูลอกคราบ เราก็จะแยกมาใส่ กะละมังไว้ต่างหากนะครับ พักไว้แยกเขาออกมาสักวันสองวันให้เขาแข็งแรง นะครับแล้วค่อยกลับปล่อยกลับไปสู่บ่อกับเพื่อนนะครับ โอ้โชคดีเลยครับ ลอกลอกคราบสดๆร้อนๆเลยครับนี่ พอดีเลยครับมาเจอพอดี ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจเรียนรู้ศึกษา การเลี้ยงปูนาไปพร้อมๆกัน ครูจะแยกออกมาไว้ ให้อาหารปกตินะครับ นะ ส่วนน้ำที่อยู่ในกระมังนี้ ก็เป็นน้ำที่ อยู่ในบ่อของเขาแล้วครับเราตักมาเพื่อจะให้น้ำไม่ไม่เปลี่ยนสภาพมากเกินไปนะครับ อ่ะยังไงครูอุ้มก็ฝากกดติดตาม ศึกษาเรียนรู้การเลี้ยงปูนาไปพร้อมกัน พบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปคลิปหน้า สวัสดีครับ